มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบหก วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลานะครับ เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ ก็มาดูผล นะครับ มาดูผลกันนิดหนึ่งนะครับ จากวันซึ่งได้มีการพยากรณ์กันไว้เมื่อ สิบห้า วันที่แล้วนะครับ คือผลทางด้านซ้ายสีแดงกรอบสีแดงเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเคยพยากรณ์ไว้นะครับ ก็ลองดูนิดนึงนะฮะ จากด้านทางด้านขวานี่คือรางวัลของวันนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่ง สาม แปด หก สาม เจ็ด สอง นะครับ รางวัลสองตัวล่างนะครับ สาม แปด แล้วก็เลขหน้า สองชุด เลขหลังสองชุดนะครับ หก ศูนย์ สอง เก้า สี่ หก และ สอง เก้า ห้า เจ็ด เก้า แปด ส่วนซึ่งผมเคยพูดไว้นะครับว่า เลขซึ่งบางทีเนี่ยการ เน้นเลขเยอะๆไว้เนี่ยนะครับ หลายคนก็คาดหวังว่าเลขตรงนี้มันจะมาออกที่ละรางวัลสองตัวท้ายหรือสามตัวบนทางนี้นะครับ แต่พอเน้นปั๊บเห็นไหมครับเลขหก หรือหก สามลงเซตตรงนี้นะครับ มันกลับไปอยู่ในชุดของในรางวัลที่หนึ่งตรงชุดนี้นะครับได้มีการดาวตัวเลขไว้ในกลุ่มนี้นะครับคือ ที่เลขสามนะครับ สามก็มาออกตรงนี้สาม แปด นะครับเน้นเจ็ดไว้เห็นไหมครับกลุ่มเจ็ดกลุ่มเจ็ดนี่กลุ่มคู่ผสม นะครับก็เน้นไว้ที่ดาวเจ็ดนะครับ ก็มาออกข้างบนคือเจ็ด สองแล้วก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเลขคู่ผสมเนี่ยสอง เจ็ด เจ็ด สองผมทำไว้ ก็จะออกตรงนี้นะครับออกที่ตรงนี้ สาม เจ็ด เห็นไหมครับกลุ่มเน้นไว้ทั้งสามทั้งเจ็ดเนี่ยมาออกตรงนี้ทั้งสามทั้งเจ็ดตรงนี้กลุ่มเหมือนกันเลย นะครับสาม แปด แปด สาม สาม แปดล่างสาม แปดล่างเห็นไหมครับอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นเลขลอยๆซึ่งผมก็ไม่ทิ้งว่าเพราะว่ามุมดาวมันยังได้กันอยู่ก็เลยทำไว้ให้เหมือนเดิมมีคนถูกนะครับ ในกลุ่มอีกกลุ่มนึงกลุ่มเซตซึ่งมันเป็น คาดหวังกันไว้ว่าจะมีจะมาออกหรือเจ้า ไม่รับเนี่ยพวกกลุ่มสี่ หกนะครับสี่ หก อยู่ตรงเซตนี้นะครับสี่ หกตรงนี้ สี่ หก สี่ เก้า เก้า สี่ออกในเซตเดียวกันเลยกลุ่มนี้เห็นไหมครับ เจ็ด เก้า แปดก็คือเซตตรงนี้เจ็ด เก้า นะฮะบวกรวมแปดเข้าไปอีก สอง เก้า ห้าก็คือสอง เก้าตรงนี้อีกเห็นไหมฮะเลขซึ่งเลขเหล่านี้นะฮะในมุมดาวในโหราศาสตร์ไทยเวลามันทำมุมเนี่ย มันก็จะมาตามตามช่วงของดาวแต่ว่าการคาดหวังเนี่ยหรือการสโคปเลขแบบเนี้ยนะครับคือเราก็ต้องเผื่อๆกันไว้ใช่ไหมอย่างเช่นศูนย์ สองอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับดาวมันก็อยู่จะประมาณเนี้ยผมเน้นหกไว้ในกลุ่มสีเขียวเห็นไหมฮะหกก็มาเข้าในชุดหก สามผมพูดเสมอนะครับพวกเลขเน้นๆบางทีมันมันเข้าไปอยู่ในรางวัลใหญ่ นะครับส่วนรางวัลเล็กๆหรือรางวัลยอดฮิตพวกสาม แปดเนี่ย ก็มันมีตำแหน่งยืนดีผมว่าให้สามและเจ็ด ไว้นะครับ เจ็ดก็ออกนี่เห็นไหมฮะโอเค โอเคครับก็มาเริ่มพยากรณ์กันต่อของวันจันทร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งวันจันทร์ที่หนึ่งเนี่ยเลขเด่นประจำวันก็คือเจ็ดและหกนะครับในช่วงเวลานะครับก็เป็นแปดและสองก็แปลว่าสองอยู่ในเกณฑ์ วันกับเวลาตรงกันนะครับ ก็คงจะต้องเน้นสองไหมนะครับอ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ โอเคในส่วนของสีแดงนะครับผมแบ่งเลขไว้สามตัวนะครับคือเซตคู่เป็นเซต ในเวลาลักซึ่งผมให้ไว้อยู่ณที่ราศีมังกรนะครับดาวเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเกษตรอยู่ตรงนี้นานมากและเจ็ดก็มักจะมาบ่อยมากเคยพูดหลายครั้งนะครับดาวเจ็ดเป็นเกษตรมาบ่อยมากก็มาจริงๆมาแบบประเภทงวด งวดชนงวดหรือไม่ก็งวดเว้นงวดไปนะครับกลุ่มนี้จะเป็นห้าและเจ็ด แล้วก็มีแปด นะครับผมก็เลยวงเล็บเป็นห้า เจ็ด แปดไว้แต่ถ้าจะนำมาจับคู่เนี่ย ผมจะ นำจับคู่กลุ่มของ อ่าเลขแบบอย่างนี้เลยนะครับ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับ กลุ่มแบบนี้ แล้วก็ห้า แปด แปด ห้านะครับ ทีนี้มาดูในเซตของกลุ่มผสมนะครับ กลุ่มผสมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แยกออกมาก็คือผสมคือเราเอานำห้าไปผสมกับศูนย์นะครับ ก็คือให้เป็น ศูนย์ ห้า และห้า ศูนย์ อันนี้เป็นโดดๆเพียวๆไว้นะครับ ส่วนในกลุ่มเลขซึ่งผมคงต้องทำดาวไว้ให้ก่อน คือดาวที่หมายเลขเจ็ด นะครับ และคู่หมายเลขแปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือให้ความสำคัญของคู่นี้ทั้งเลขเจ็ดและเลขแปด ในกลุ่มของ เซตตรงนี้ทีนี้มาดูในกลุ่มเซตสีเขียวนะครับ ผมจะลากขึ้นไปนะครับกลุ่มสีเขียว ในเซตของกลุ่มสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไล่จากเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับ คือกลุ่ม เลขศูนย์ สามนะครับศูนย์ สามชุดนี้ผมก็ยังคงให้เลขสามมั่นคงนะครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับให้สามไว้อีกทีหนึ่งนะครับไม่หลบหนีไปไหนนะครับ แล้วก็ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ จับ ดาวไว้ที่สี่อันนั้นจับดาวไว้ที่สามนะครับ และอีกเลขหนึ่งนะครับคือ ศูนย์ หกนะครับ หก ศูนย์ อันนี้คือหมวดศูนย์ตรงของกลุ่มสีเขียว สาม สี่ และสี่ สามนะครับ อ่า อันนี้ให้ให้เด่นคู่กันไว้ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูในหมวดของเลขชุดหกแล้วกันนะครับมาดูชุดหก นะครับ ก็คงผมคงจะต้องให้เป็นหก สาม นะครับ สาม หก และ หกสี่ สี่หก ก็ยังยังคงชอบหกสี่สี่หกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำดาวไว้ที่ชุดนี้นะครับและ ทั้งดาวทั้งสี่ทั้งหก อันนี้ของแต่กลุ่มนะแต่ละกลุ่มถ้าหากคุณชอบนะครับผมแยกกลุ่มแยกกลุ่มโซนออกมาให้ถ้าคุณจะจับเลขชุดแบบนี้ นะครับแต่เลขซึ่งมันมีความพิสดารเนี่ยในในส่วนของ ของจาก สถิติซึ่งผมเคยเก็บมาเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งดูเอ่อเขาเรียกว่านิสัยดาวนะฤทธิ์ ฤทธิ์ของดาวเนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวลองมาดูเลขชุดนี้นะครับ ก็คือกลุ่มของเช่นกลุ่มดาวเกตเนี่ยนะครับ ดาวเกตนะผมคงให้ความสำคัญกับดาวเกตแล้ว ท่านจะแยก จะแยก เล่นก็ได้นะครับ จะแยกนำมาเสี่ยงโชคก็ได้ คือในส่วนของดาวซึ่งผม ดูแล้วเนี่ยมันมีความ แปลกของตัวเขาเนี่ยคือหมายถึงหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าก็คงให้เป็นความโดดเด่นในชุดของเขาอย่างเดียวเลย นะครับก็จะมีชุด เลขตรงนี้นะครับเก้าสิบ นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ สองเก้านะครับ ถ้าเป็นสองเก้าเนี่ยผมจะให้ดอกจันไว้ที่สองเก้านะครับ แล้วก็ดอกจันไว้ที่เก้าสอง อันนี้คือ ผมมองว่าในส่วนของส่วนตัวผมชอบเลข เลขสองตัวนี้นะครับสองและเก้า นะครับ คาดการว่าน่าจะ มี มีส่วนที่จะมาอีกนะแล้วก็เก้าหกหกเก้านะครับ เก้าหกหกเก้านี่ก็โอเคนะฮะก็สวยดีนะครับเข้าไว้ที่เก้าก่อนละกัน อีกเซตหนึ่งนะฮะอีกเซตหนึ่งคือเซตของหมายเลขเจ็ด หากคุณชอบเจ็ดนะครับ ที่ว่า แบบเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราศีมังกร นะครับ แบบยาวๆเนี่ยนะครับก็ ถ้าจับคู่เซตขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในจุดยืนของเขาเนี่ยนะครับ แต่ผมจะไล่จากน้อยไปหามากแล้วกันเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ส่วนคู่นี้ผมจะชอบอีกเซตหนึ่งนะคือเจ็ดสามนะครับ และสามเจ็ดนะครับ ก็ให้มีดาวไว้ทั้งสามทั้งตัวสามและตัวเจ็ดเลยนะครับ ส่วนตัวลอยๆไว้เซนตัวหนึ่งก็คือเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ อ่าอันนี้คือให้เลือกตามชอบ ครับตามกลุ่มเลขซึ่ง ท่านชอบนะครับ อันนี้ได้เห็นกันเต็มๆแล้วนะครับคือในส่วนของ เซตตรงนี้นะครับถ้าเป็นเราดูในกลุ่มของเซตสีแดงเนี่ยก็จะมองเรื่องของเจ็ดและแปด นะครับถ้าเป็นกลุ่มของสีเขียวนะครับถ้าจะคุณจะอยู่ในกลุ่มของชุดเลขเจ็ดเนี่ยก็คงจะเป็นชุดเจ็ดสามสามเจ็ดก็ยังไม่หนีเจ็ด นะครับแต่ถ้าจะจับคู่ผมก็คงแยกจับคู่เป็นคู่เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับและ กลุ่มของเก้าผมคงต้องจับคู่เป็นกลุ่มสองเก้าเก้าสองนะครับคือให้สองโอเคเจ็ด อ่าเก้าโอเคนะครับคือเลขเซตแบบนี้นะครับบางทีมันก็จะมาอยู่ในชุดรางวัลเช่น สามตัวสามตัวหน้าสองชุด หรือ สามตัวหลังสองชุด หรือขึ้นไปอยู่ในรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับเลขดาวจุดดาวแข็งแรงที่มีความน่าสนใจเนี่ยก็คือที่ยืนแข็งๆเนี่ยนะครับและจุดดีเนี่ยนะครับทำมุมร่วมกันอะไรกันก็คือกลุ่มเลขเจ็ดแปดหรืออีกคู่หนึ่งคือคู่เจ็ดสาม นะครับ และ สองเก้านะครับผมสนใจกลุ่มนี้นะครับกลุ่มเลขเจ็ดแปด สองเก้า เก้าสองและเจ็ดสามสามเจ็ด กลุ่มเซตเซตนี้นะครับคือถ้าเป็นเจ็ดนี้เล่นชุดนี้ชุดตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับ หรือตัวที่ชุดที่สามนี่หาซื้อในรางวัลพวกนี้นะครับจับคู่กันไว้นะครับโอเคก็ วันนี้ก็คงพยากรณ์กันเท่านี้นะครับก็ท่านที่ถูกก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์มุมดาวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีใน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสวัสดีครับ